จุดสาม
เอาเรายังอยู่กับไอ้เครื่อง อี เค นะ
จุดห้า
จะถอดลูกสูบออกอะ
เขาลูกสูบออก
เดี๋ยวเราจะ
ดีไหม
สร้างใหม่ครับเอาแหนบมา ใช้แทนเหล็กอะ รอบนี้เอาแหนบใช่ไหม
แน่ครับ
ไอตัวดูดปลอกนะครับ เหล็กนี่ยุบงอไปเลย ต้องเป๊ะ อ้าวฝนตก มาแล้วมาแล้ว อู้ดู
มีอยู่สี่แหวน สามแหวน
กี่แหวนนี่
สามสี่
ไม่ใช่สามนี่
แหวนน้ำมันด้วยนี่ แหวนสปริง
ดูสิมีกี่แหวนครับ
อีกนึง
อืมมีกี่แหวน
ไม่เป็นไรตายไม่แหวนอ่ะ
สี่
สี่แหวนเลยนะ
ไม่ค่อยตาย
โอ้ ไหนตัวไหนแหวนกวาด
เออไม่ค่อยตายแล้วนี่ แต่มันจะกี่
ดู สี่แหวนเลยลูกสูบ อี เค อืม
โอ้ย
ก็เลย
ถอดทั้งหมดเลย อันนี้คว่ำไม่ได้ด้วย เสื้อโคตรใหญ่อะ
มันตามมาแล้ว
แหวนสี่ตัวแม่ แหวนตายวะ โอ้จัดงานศพเลย <laughs> ตั้ง จัดงานศพ จัดจัดงานศพก็หมดเป็นแสนอีก ใช่ไหม ไอประเด็นงานศพนี่ยังไงช่างประเด็นงานศพนี่
ฮะ งานศพ อันเนี้ย
เอ้ยที่ว่าเขาจัดงานศพหมดกันเยอะแยะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ช่างคิดว่าไง
ไม่ได้ตามเลย
ไม่ติดตามเลย
ไม่ได้ตามเลย
ทำแต่งานไม่ติดตามข่าวเลย เขาว่าอย่างนี้เอาไว้งด เอ่ออะไรนะ งดใส่ซองงด
อ๋อ
บริจาค งดค่า โน่นนี่นั่นมากิน
วัดใช่ไหม
บ้านเราแหละ
อ่า
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าภาพนะ
อยู่กับเจ้าภาพด้วยแต่ว่าบางที
แต่ ก็อย่างว่าเจ้าภาพไม่มีเงินก็จัดเบาๆ
ใช่
ไม่ต้องไปจัดใหญ่โตหมดเยอะอันนี้ก็เห็นด้วยอยู่ แต่ถ้าเจ้าภาพเขามีเงินก็จัดยังไงก็เรื่องของเขา
เรื่องของเขา
ใช่ไหม
ใช่
เออ
แต่วัดบางทีวัดบางวัดมีนะไม่เจอหรอก
ความคิดผมความคิดเห็นของผมคือก็จริงๆแหละมันก็ไม่ควรจะจัดใหญ่โตหรอกคน
เงียบ
คนตุยเนาะ อืม
ใช่
วันเดียวก็ นี่เลยจุดเลยจุดไฟเลย
เอางั้นเลยบอก
จบไปเลยเนาะไว้ไรนานเถอะ
ให้ให้แค่ญาติพี่น้องมาพบกันน่ะ เนาะ
ฮะ
ให้แค่ญาติพี่น้องใครที่เขาจะมาแสดงความเสียใจอะไรกันมาดีเลย
เออ วันเดียวก็รอ ไม่ต้องว่ารอวันดีวันอะไรหรอกเนาะ
ตายยังไม่รู้วันเลย
<laughs> แต่ถ้ามีวันดีคนเราไม่มีตุยหรอก
ใช่
อืม ขนาดออกรถวันดีๆยังชนกันเลยนะ
ประสบการณ์เลยใช่ไหมนี่
ใช่ไหม อุตส่าห์ว่าออกวันดีๆแล้วนะ
ประสบการณ์กับตัวเองเลยใช่ไหม
<laughs> เออใช่
หลวงพ่อเจิมให้อย่างนี้นะ
อุตส่าห์ไปดูวันเอ้ยวันนี้ดีนะเออออกวันนี้เด้อ
เรียบร้อย
ที่เรียบร้อยคือเก่า ระหว่างรอช่างน้อยเดี๋ยวมาดู บี เอ็ม ครับพอเปลี่ยนแม็กใหม่แล้วแม่ โอ้ ล้อล้นล้นเลยแม่ นี่จัดทรงใหม่ครับ โอ้ <laughs> โอ้ เข้าด่านไม่รอดครับ สองร้อย เอ๊ใส่ล้อไปมันเท่ดีนะนี่สามหนึ่งแปด ไอ ครับ ผมต้องหามาใช้สักคันซะโว้แม่รถมันราคาไม่แพงด้วยนะ สองหมื่นกว่าเองอะ เนี่ย เดี๋ยวผมต้องลองขับดูแล้วเนี่ย ดูดิ โหดโพด หาได้ไหมราคานี้นี่สองหมื่นสี่ครับ พอลงล้อเข้าไปแม็กล้นๆนี่ สวยเลยครับ ค่าโอนเท่าไหร่ถามหน่อยไอ้ บี เอ็ม
ค่าโอนทั้งต่อภาษี
อืม
โอนจากทะเบียนสตูลเนาะ
อืม
มาเป็นป้ายบุรีรัมย์ แล้วก็ต่อภาษีมันสี่พันกว่าเกือบห้าพัน
สี่พันกว่า โอ้เบ็ดเสร็จ บี เอ็ม คันนี้จบเท่าไหร่
ตอนนี้นะ
อืม
ตอนนี้จบเท่าไหร่น่าจะมีหกหมื่นกว่า
หกหมื่นรวมแม็กนะรวมแม็กยาง
รวมแม็กรวมยางรวมทุกอย่างที่ซื้อมาแหละ
หกหมื่น
ใช่
อู้ ดีกว่าซื้อไอ้มอเตอร์ไซค์
ได้ ลงอีกสักห้าหกหมื่นนี่เจ๋วเลยนะ
อืมลงสีใหม่เนาะ
เก็บซุ้มตีปงตีปงไป
สวยเลย ขับโกโก้เหมือนกันนะ บี เอ็ม นะ
มันนิ่ม
อืม
นิ่มดี ทรงตัวก็ดี
เอาได้แล้วดูสิ
เอาพึ่งไปลองเลย
แหนบแหนบนะครับ
ฮะ ฮะ
พึ่งไปลอง
นี่นะ
อ่ะ
มีดมันเบี่ยง มีดมันกด
จะได้ไหมรอบนี้
อ่ะมันจะเข้าเลย
เย่ออกแล้ว
อืมยัง
<laughs> ดีใจคอย
นี่ถอดทุกปลอกใช่ไหม ฮะ ช่างถอดทุกปลอกใช่ไหม
ว่าจะเปลี่ยน liner
อืม
อืม
แค่ปลอกเดียวก็ทั้งวันแล้วเนี่ย
มันจะออกหรือเปล่า ทางตี
ถ้าหกปลอกก็หกวันนะวันละปลอก
โอ้ยแถมสองอาทิตย์
<laughs> นี่วางทับแบบนี้
ไหนเอาหายไปไหน
ไม่เลย
เอาให้ควันออกไปเลยนะ เกลียวอ่ะ <laughs> หมุนให้ควันออกไปเลย
เหนื่อยเลยนะ มันจะเปลี่ยนแค่สองปลอกจริงๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนแค่สองปลอกนะ
ทำไมมันต้องเปลี่ยนด้วย
ปลอกเป็นร้อยนะ
ไม่ไอตัว liner นั่นนะ
ยางเลยเนอะ
อืม
ถ้าเก่าๆไปอ่า
มันมันกรอบมันอะไรงี้วะ
มันเป็นโอลิง
เป็นเหมือน O-ring วะ
เป็นโอลิง ถ้า
เดี๋ยวถอดเสร็จจะมาดูนะ
ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวพอมันยุบแข็งปุ๊บน้ำเข้าเครื่อง
อืม
พอมันกั้นระหว่างน้ำกับน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
อ่ะ
ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
นั่ง
อืม ดูตาม
เอาดูสิ แหนบจะหักไหมแหนบจะเบี้ยวไหม
เดี๋ยว ยี่สิบมิลนะเนี่ยรอบนี้
แหนบยี่สิบมิล เมื่อกี้เหล็กเท่าไหร่นะเหล็กสิบสองมิลอันนี้แหนบยี่สิบมิล
สิบสอง
เอาเอาใหม่ครับอันนี้
เยอะเร็วนะ
ขึ้นดิเตะ
เรา เปลี่ยนเป็นแหนบยี่สิบมิลครับ
ขึ้นเลยดิ อัดเลย
น้ำมา
เหล็กข้างล่าง
อัดเลย ขึ้นเหลือนี่ขึ้นเลยนะ
อืม
เออขึ้นแล้วเนี่ย
ขึ้นไหม
ขึ้นเลยไปอ่ะต่อต่อ
ถ้า
โอ
นี่ต่อดามเลยนี่
ตาลายครับ
้
ขึ้นแล้วจบ
จบเลยแหนบจบเลย
อืม จบเส้นมา <laughs> วืบมาเห็นไหม
นั่น
สวัสดีครับ
ของง่ายๆก็ทำให้ยากเนาะ
ของดีๆไปขายช่างกิโลใครก็บอก
อืม
คุยกันได้ดิ โอ้ไม่ไม่เอาแล้วงานเครื่องไม่ทำแล้วก็
นี่ครับต้องเป็นแหนบครับ
ง่าย
บอกงานเครื่องไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วว่างั้น สองวันให้ทำเครื่อง
คือจริงๆไม่ว่า
คืน
เดี๋ยวอาเจผมเลย เนี่ยขันกันเนาะ
ไม่ต้องเป่าโงเป่าแก๊สเลยเลย
แหมเป่าไปแล้วเนาะ
เป่าไว้เรียวเนาะ
เป่าไว้ตั้งนานแล้ว
แต่มันร้อนแค่พออุ่นๆมันเราไม่ได้เป่าจนมันร้อนเนี่ย
รอดูสูบอื่นมันจะขึ้นนะ นี่
เออโอเคสูตรเดิม
สูตรนี้แหละแจ๋วเลย
ไอ้พออันเก่ามันเป็นแหนมขึ้นง่าย
อืม
ด้านทะลึ่งไปขายแล้ว
แล้วก็ไม่ทำแหนมแต่แรก
นะ
เออ
รีบไง
เออ
<laughs> ว่าจะเอาฝาไปลงกลึงไงเอาไปมาเลย
นี่ครับดูครับวิธีถอดปลอกนะครับพี่น้อง
ไปตัดเอาช่วงนั้นออก
ไหน
ช่วงเล็กมา
โอ้ยนี่แหละดีแล้วแบบนั้นแหละอืม
<laughs>
จะได้ไปเลย
ตัดไป
เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียน เออ
ไม่รู้บ้านไหนก็ทำเลย
เออ นี่ขึ้นแล้วครับ
สนิมแดงคึก
ดูสิ จะเปลี่ยนในตัวไหน
เนยเนยมันติดไอ้นี่ ติดกระเสือหรือว่าติดกระป๋องเนี่ย
สนิมไหมนะ
ใช้ตะเลือ
สูตรนี้ใช้ได้ผล โอ้ เจอกันไหม โอ้ นี่ คันนี้ที่มาติดเทอร์โบที่นี่นะ อะไรนะไอ้ หก บี เอฟ วิ่งหิน โอ้ย นุนล่อป่ะเอานุนล่อนุนล่อ เอาหมอนมาหมอน เอาหมอนมา อู้เนาะ เออนั่นแหละเขามีหมอนอยู่ด้วยนั่นนะ เออ อู้อู้ อู้อยู่ไหมนี่ไม่อยู่หรอกหินหนักเลย ข้างหลังด้วย อืม
เอาไป
โอ้ ปีนหมอนเลยเหรอ <laughs> ไม่มีประโยชน์นะหมอนนี่ เจอกันใหม่ครับ